สวัสดีครับ จะมาสอนวิธีแกะโชคหน้าของ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LED นะครับ ตัวที่ใส่เข้าไปเครื่องมือพิเศษนะครับทำขึ้นมาเอง เพื่อที่จะกดฝาปีกตัวบนนะครับ เพื่อที่จะเอากิ๊บออกมา ตอนนี้ก็เอากิ๊บออกมาแล้วนะครับ วิธีเอาออกก็เยอะอยู่นะครับ แล้วแต่คนถนัดแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็เอาออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาน็อตหกมิลตัวล่างออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสปริงโชคออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกสูบโชคออกมานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาดึงแกนโชคออกมานะครับ ต่อมาก็เอาซีลกันฝุ่นออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างใน เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็จะงัดกิ๊บขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาชิ้นโชคตัวเก่าออกมา ออกเสร็จแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ทำขึ้นมาเอง ตอนนี้ก็กำลังงัดชิ้นโชคเก่าออกนะครับ ชิ้นโชคเก่าก็ค่อนข้างเน่านะครับ อายุการใช้งานก็เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นใหม่นะครับ ก็จะมีแหวนตัวล่างนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็ไม่มี ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังล้างให้ใหม่อยู่นะครับ
อันนี้ก็ล้างให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะประกอบ เดี๋ยวจะมาสอนประกอบนะครับ ก็ใส่แวนเข้าไปกันนะครับ อันดับแรก แล้วก็ซีลทาน้ำมันทุกครั้งนะครับ ก็จะมีลูกป๊อกนะครับ เบอร์สามสิบนะครับ มันจะพอดีกับตรงนี้นะครับ แล้วก็วางแล้วก็เอาค้อนตีนะ ตีลงไป
ต่อมาก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ
เข้าไปนะครับ
ป้องกันซีลออกมา
มา ต่อมาแกนโชคนะครับ แล้วก็เอาตัววาล์วก่อนนะครับ แหย่ลงไปอย่างนี้ ข้างล่างนะครับ ก็วางนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป มับเข้าให้ แล้วก็ยัดเข้าไปในกระป๋องนะครับ อ่า ง่ายขึ้นนะครับ แวนท้องแรงนะครับ กันน้ำมันออกมา ใส่เข้าไปนะครับ
ไขน็อตให้แน่นนะครับ
ก็เติมเข้าไปประมาณหกสิบสองซีซีนะครับ ต่อข้างนะครับ เวลาเราเติมเสร็จแล้วก็ ต้องไล่อากาศก่อนนะครับ ที่มันอยู่ข้างใน ต้องใช้ความรู้สึกนะครับ เวลาเราดึงขึ้นดึงลงไงอ่า นี่ก็เครื่องมือพิเศษนะครับ
นี่ก็ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ กดลงเข้าไปแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกฝาปิดตรงบนนะครับ
โอเคครับ
เพื่อไม่ให้ออกมา
มาขั้นต่อไปเอาใส่ซีลกันฝุ่นนะครับ
เรียบร้อยครับ
ตัวนี้ซีลกันฝุ่นนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ